สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ป๊าป๊ามาม่า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel
โอ้วันนี้เรากำลังจะมาทำอะไรดีเนี่ย ช่วงนี้เป็นกระแสยอดฮิตมากนะครับ
ค่ะ
surfboard
ตอนนี้เซิร์ฟขาดตลาดค่ะป๊า
ใช่เซิร์ฟขาดตลาด
อยากเล่นมากเลย
อยากเล่นใช่ไหม อยากเล่นแต่พอดีเรามี
ใช่
cruiser board นะ
ค่ะ
เราจะมีบอร์ดตัวนี้ครับ
ค่ะ
เห็นนี้ ล้อนี้มันขยับ เราจะแปลงให้เป็น surfboard
ทำยังไงคะ
นี่ด้วยตัวนี้
ป๊าซื้ออะไรมา
อ้าว
อ๋อ
waterbone สเก็ตบอร์ดนี่ครับเอาไว้แปลง
อันนี้สั่งมาจากประเทศอะไรคะป๊า
สั่งจากอเมริกามานะครับ
อ๋อโอเค
แต่มีตัวแทนในไทยขายอยู่ครับตัวนี้
อ๋อ
หาซื้อได้
ใครเป็นตัวแทนจำหน่ายป๊าทราบไหม
ในเพจเขามีอยู่ Waterbone Thailand อะไรสักอย่าง
อ๋อ เข้าไปดูในเพจได้
ใช่ใช่
แต่เราไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่เราอยากเล่นเราก็เลย
อยากเล่นสำหรับใครที่
เอามา
ยังไม่มี surfboard แต่มี cruiser board แล้วเนี่ย เรามาแปลงนะ
สเก็ตบอร์ดก็ได้ไหมคะป๊า
ได้สเก็ตบอร์ดก็ได้ครับ
ทำไงบ้างคะป๊า
นี่เดี๋ยวเราตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่เราเพิ่งสั่งมา
มันมีกี่ชิ้นคะป๊า
นี่นะครับ มีให้2ชิ้นนะครับ
ค่ะ
นี้คู่หน้า
ค่ะ
อันนี้ด้านหลังครับ
ค่ะ
เราก็จะมาแปลงใส่ จะมีวิธีทำบอกอยู่นะครับ ด้านข้างนี่คู่มือการทำ วิธีทำยังไง วิธีการติดตั้ง
ป๊าอย่าหมุนเร็วสิคะหมาตาลาย
วิธีการติดตั้ง เดี๋ยวเราลองทำกันดีกว่า
ง่ายมากใช่ไหมคะ เห็นป๊าว่าอย่างนั้น
ถอด ไม่ยาก ก่อนอื่นต้องไขออกก่อน ไขล้อออกให้หมดก่อนกด
ไข่ล้อเหรอ
ไขเนี่ยตัวชัก
3 2 1
หลังจากเราถอดล้อออกมาแล้วนะชุดล้อนี่เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งตัวชุด waterbone นะครับนี่เราจะติดตั้งตรงนี้ปึ๊บเข้าไปนี่ ตอนนี้เรามาใส่ ชุดล้อก่อนนะ นี่ครับติดตั้งนี้ โดยที่เราต้องใส่น็อตเข้าไปก่อน นี่ครับ เราก็ร้อยเข้าไป ตั้งก็ให้
ทำอะไรจ๊ะ
ลูกมือมีลูกมือด้วย ลูกมือคอยช่วย นะครับเราก็ใส่น็อต ก่อน ได้เลย มีลูกมือมาช่วยด้วย อย่างนี้นะครับ นี่ชุดหน้านะครับนี่แล้วเราเดี๋ยวเราก็ไขให้แน่นนะครับในส่วนชุดหลัง ไขอย่างนี้ ชุดหลังก็จะอยู่อย่างนี้ครับ เราต้องวัดก่อน ให้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ครับแล้วก็ร้อยน็อตเหมือนเดิม ใส่ ชุดหลังก็เราใช้ครับเขาจะมีบอกให้ใช้น็อตตัวนี้ครับ ตัวนี้มาใส่ชุดหลัง เราก็ร้อยปุ๊บเข้าให้อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ วิธีใส่ชุดหลัง ขอหยิบดูก่อนตัวหนึ่ง ใส่ตัวหนึ่ง กระเด็น โอเค แล้วก็ใส่ครบ4ตัวแล้วก็ไขให้แน่นนะครับ
ครับ
หลังจากเราไขน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้ หน้าหลังอย่างนี้
ว้าวตื่นเต้นจังเลยอยากเล่นแล้วฟ้าเมื่อไหร่เสร็จ
เราก็มาใส่อย่างนี้นี่อย่างนี้ครับ ด้านนี้เราก็จะได้ surfboard มาเล่นแล้ว
เย้
เราเริ่มมาติดล้อก่อน นะครับ น็อตนี้เราเปลี่ยนใช้น็อตตัวนี้ครับหัวแฉกดีกว่าไขง่ายกว่า
ลูกๆตื่นเต้นอยากลองแล้วเนี่ย
เย้
เดี๋ยวจะลองเล่นให้เพื่อนๆดูไม่แต่มืดแล้วสิ
แล้วก็ยึดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไขเหมือนเดิมนะครับยึดติดตั้งเหมือนเดิม มันเป็นยังไง
<laughs>
ไขตัวสุดท้ายแล้ว
เสร็จแล้ว
มีคนตาละห้อยนั่งตาตั้งตารอเล่นหลายคนนะคะป๊าป๊าเร่งมือเลยค่ะ
อยากลองแล้ว
ให้เฮียคนลองเลย
ให้เฮียลองคนแรกเลย
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วขอไข่แน่นๆอีกนิดนึง
อยากเล่นแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ นี่เลย รีวิวหมุนได้
ฮะ
นี่นะครับ กลายเป็นอย่างนี้ ดูด้านข้าง นี้เราก็จะได้เป็น surfboard กลับมาแล้ว จากตอนแรกเป็น cruiser board นี่ครับข้อแตกต่างก็คือนี่ตัวนี้ สามารถ บังคับเลี้ยวได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า